เอาลูกพี่แล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราบำรุงดอกอ่ะเราต้องทำไง จากนี้ไปอ่ะ
บำรุงดอก
ไม่ต้องทำอะไรมันมาก แค่แคลเซียม
เราจะเราก็จะใช้ถ้าเราจะใช้ปุ๋ยเราจะถูกต้องบ่ทั้งหมด เราใส่สูตรอะไรแปดสามแปดหกสามสาม
ใส่แล้วแปดสามแปดอ่ะ
นั่นแหละถูกต้อง
ไม่แล้วทางแล้วทางท้องกิ่งอ่ะ
ใส่ไว้เพื่อเพื่อบำรุงดินไว้
แล้วท้องกิ่งอ่ะ
แต่ท้องกิ่งก็มีแค่ยาตอนนี้ถลุดไปแล้วคือยาลายาฆ่าแมลงยาหนอนน่ะยาเพี้ยยาหนอน
แคลเซียม
ยาลา แคลเซียมโบรอน
สำคัญไหมต้องทุกรอบไหม
ไม่ต้องทุกรอบหรอกไม่จำเป็นต้องไปฉีดมันบ่อยหรอก
แล้วระยะเวลาในการโฉบใต้ท้องกิ่ง
ก็ทำไม่มีหนอนไม่เป็นไรก็ ตอนดอกบานเนี่ยฉีดยาสักสองสามครั้งก็พอแล้ว
อือหือ
ไม่ฉีดแต่ก็ยาวแล้วอ่ะ
อืม
อ่าถ้าจะไปหนอนอ่ะดูหนอนตอนเพี้ยไก่ๆจะบานเนี่ยเพี้ยไฟอะไรพวกเนี้ย
อืม
หนอนดูเพี้ย เพี้ยแป้ง
ส่วนมากพี่จะใช้ยาอะไรอะยาเพี้ยยาหนอน
แต่โตขึ้นมาหน่อยก็ต้อง มันก็ต้องมีหลายตัว แต่ใช้ตัวไหนอ่ะแล้วแต่เราใช้บางสวนใช้ ใช้เออ พวก อีมาบางทีมันดื้อก็ต้องเป็นเป็นตัวอื่นใส่เปอร์เงี้ย มันก็ใช้ไปบ่อยก็ดื้อแต่บางสวนที่ไม่ค่อยได้ใช้เขาอาจจะใช้ดีอยู่ก็ได้
อืม
ไม่เหมือนกันนะ
เราใช้อีมาได้
อืมอีมาคอฟฟีนาเฟอร์
ไม่ต้องบวก
อินด็อกซาคาบ
อืม
อ่า พิลิมิเอ่อ โพพิโนฟอร์ด
ก็ได้ได้เพี้ยแป้งด้วย
ได้
ได้หนอนด้วย
เออ เอายาเย็นๆก็มียาเย็นๆก็ถูกกว่าแพง
อัตรา
อืม
อัตราพันหนึ่งเนอะลิตรหนึ่ง
เออ ตอนนี้มีมีหนอนมีเพี้ยไหมล่ะ
มีหนอนแต่โดนไปแล้วโดนอีมาผงไปแล้วล่วงเกลื่อนหมดตายหมด
ตายไหม อ้าว งวดงวดหน้าก็จะไทยมีต้องแซมบวกไอ้
ไฮเปอร์ไหมหรือว่าแลมด้า
ก็ใช่ก็ได้
เนาะ
เออ
ไทยม
ไทยมีต้อีงแซมบวกแลมด้า
สักโล
ไทยมี
โล
ทอกแซมบวก เอ่อ เดี๋ยว แหม่เว้ยพูดพูดยาก็ชักจะลืมเหมือนกันนะเว้ย ไบเฟนทินนึกว่าเฟนฟ็อกซิเฟนอะไรก็ว่าไปบวกเอาหลักเอาตัวหลักอ่ะคือตัวฆ่าเนี่ยแล้วก็ตัวที่น็อก
อืม ตัวน็อกอืม
เราฉีดพร้อมกัน
โอเค
อันไหนไม่รอดไปก็จะไปโดนดูดซึมก็ตายใช่ไหม
จ้ะ เข้าใจ
บางตัวมันไม่ตายเดี๋ยวนั้น ถ้าฉีดยาหนอนนะฉีดต้องบวกนูเฟนูรอนไปด้วยฉีดสมมติว่าฉีดอีมา
อืม
ฉีดคอฟฟีนาเฟอร์
อืม
บวกนูเฟนูรอนไปสัก สองร้อย
อืม
มันจะคุมไข่แมลง
อืม สลับบวกบ้างไม่บวกบ้างใช่ไหมพี่
ใช่ แต่ไม่จะไม่ต้อง
ไม่ไม่จำเป็นต้องบวกตลอดหรอก
เออไม่ต้องจะบ่าฉีดยาฉีดตลอดอย่างเดียวเลย
โอเค
ใช่ไหมไอ้อะโทนิกก็ไม่ได้ให้ใช้แล้วมันใช้แค่งวดสองงวดพอ
อ่ะ อาโทนิกหยุดก่อน
แล้วก็ไม่ได้ให้ใช้ ปุ๋ยทางใบ ไอ้ปุ๋ยทางดอก เราใส่ทางดินก็พอละ